รวยขนาดเนี้ย
กินพอยจี้ไหม
แป๊บ แป๊บนึงใจเย็นไป
กูอยากรู้รุ่นต้มหูเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ยวิดีโอเอาไฟออก
โอ้โหนี่เป็นเส้นเลยนี่
สร้อยนี่กูรู้แล้วล่ะ
เนี่ยแกเต็มอยู่แล้วเนาะ
อืม
ไหนดำๆ
เต็มคาราเบล บักเตอร์บักเตอร์ไอ้ทศบอกอะไร
ธรรมดาที่นี่มันไม่พลาดอยู่แล้วเนาะรวยอยู่แล้ว
อุ้ย นี่มาถึงนี่ก็นี่
ไอชิบหายถึงถึงคางแล้วยังไม่มี
โอ้โห
ธรรมดามันต้องอยู่บนอกนะ
เริ่มหล่อนแล้วถึงค้างหายอะ
เออ
ก็แววไปโอ้โหล่อฟันมาแล้วอะ
ฟัน
อะไร
เฮ้ยฝันนี่ว่าบอกอะ
บนฟันล่างแล้ว ฟันบนฟันล่างมันอยู่แยกกัน
สไป
อันนั้นเม็ดเม็ดน้ำมันนะเนาะ
ซัดมาเลยมึงอย่าคิดอย่างที่กูคิดนะ
ทดมันแทงข้างล่างนี่
เดี๋ยวนะแม่จะแต่งให้เขาถ่ายรูป
อ๋อเวลาแทงแทงข้างล่างให้มันยกข้างบน
เห็นอะไรขาวๆไหมนะไอ้ทศ
เดี๋ยวปั๊บข้างล่างอะ
ไหนแล้ว
เนี่ยขาวๆนะ
กระดูกไอ้หนู
ทีนี้มันแทงยาว
นี่ หืมคอกัน
เดี๋ยวมันจะจ้างซะก่อน
เต็มคอเลยว่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวมัน
มันต้องเต็มอยู่แล้ว
ล้นอย่างเงี้ยเขาเรียกล้นคอ
เยอะใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ย
ล้นเยอะ
โอ้ยบางทีสองสามเส้นมันคอนึงอะ
เป็นรอยอย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวมันจะจ้างซะก่อน
เส้นหนึ่งอะอย่างเก่งก็ไม่เกินหกสิบ
เออเขาจะให้จี้แล้วน่ะ
ถึงแปดสิบ
โอ้
เอาจี้สิ
ติดที่ยังไง
ยังยัง
ดุน ดุนดุนดุนไปตรงไหน
โดนไปแล้ว
ไอ้ทศเอา